ยินดีด้วยโก๊ะตี๋ควงหวานใจแต่งงานแล้วเจ้าสาวสวยออร่าจับสุดๆ คบหาดูใจกันมาอย่างยาวนานในที่สุดก็ได้แต่งงานใช้ชีวิตคู่อย่างเป็นทางการแล้ว อีกคู่ระหว่างนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีโก๊ะตี๋อารามบอย และกวางสุภัคหลังจากที่เราเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของความรักของทั้งคู่อยู่เรื่อยๆ โดยวันนี้ดารารุ่นใหญ่ที่นับถือว่าเป็นพี่ชายที่สนิทมากๆ อย่างตาตุรงค์โพธารามโพสไอจีส่วนตัวเผยภาพบรรยากาศงานวิวาห์ของโก๊ะตี๋กวาง โดยบรรยากาศงานแต่งเป็นไปอย่างราบรื่นและเรียบง่ายสุดๆ ระบุข้อความบอกว่าแต่งจานโก๊ะบวกกวาง และในช่วงเย็นวันเดียวกันเจ้าบ่าวจะมีการแถลงข่าวความรักเผยแพร่อนาคตณห้องบาซิลิก้าโพธิไล เลเซอร์พาร์คซึ่งงานนี้ขอร่วมแสดงความยินดีกับหนุ่มโก๊ะตี๋ อารามบอย และสาวกวางด้วยนะคะ ขอให้ทั้งคู่ครองรักกันแบบนี้ตลอดไป และมีข่าวดีเป็น baby ในเร็ววันนะคะ ขอยอมรับจริงๆว่าเจ้าบ่าวก็หล่อ เจ้าสาวก็สวยมากๆ แถมงานนี้ยังมีเพื่อนตลกมากมาย รวมไปถึงเพื่อนวงการนักข่าวก็ได้มาร่วม เต็มงานแต่งไปหมดเลย เพื่อมาร่วมแสดงความยินดีให้กับทั้งคู่ ซึ่งแน่นอนค่ะว่างานนี้แฟนคลับมากมายก็แห่คอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงแสดงความยินดีกับทั้งคู่เพียบ อาทิ ดีใจกับทั้งคู่ด้วยค่ะ ใดๆขอชื่นชมโก๊ะตี๋ที่สร้างฐานะด้วยลำแข้งตนเองดูแลครอบครัว ญาติพี่น้องได้ดี ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ขอให้ทั้งคู่ครองรักกันแบบนี้ตลอดไป และอีกมากมายนั่นเองค่ะ ยังไงก็ขอร่วมส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ครองรักกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า